ณเวลานี้เจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านที่ทำหน้าที่ในการช่วยชีวิตหรือแม้กระทั่งรักษาชีวิตก็ต้องดูแลในเรื่องของการป้องกันโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้วันอังคารนะคะก็จะมีการรับทราบถึงเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากับการระบาดรอบสองนี้นะคะจะมีการยกระดับมาตรการต่างๆใดๆหรือไม่เดี๋ยวไปติดตามรายงานสดนะคะจากคุณณัฐวินทองย้อยรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลเชิญค่ะ
ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครับส่วนทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่ประชาชนหลายคนได้ตั้งคำถามนะครับว่าการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ตรวจฟรีหรือไม่โดยนายอนุทินระบุว่าหากประชาชนเดินทางไปในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดหรือว่าอยู่ใกล้ชิดสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับสามารถไปรับบริการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ฟรีที่สถานพยาบาลทั่วประเทศครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมทางนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลช่วงเช้านะครับนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์งานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบภายใต้โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อฉบับใหม่ว่าเป็นการปรับแก้ไขเพื่อให้เกิดความคล่องตัวและให้สอดคล้องตรงกับความต้องการของประชาชนเพิ่มอำนาจให้คณะกรรมการควบคุมโรคสามารถออกมาตรการต่างๆได้โดยไม่มีผลกระทบกับการปฏิบัติงานเนื่องจากเกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนบางกลุ่มว่าในขณะที่บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเหตุใดยังคงใช้พรกฉุกเฉินมาควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รัฐบาลจึงมีแนวคิดนะครับว่าหลังช่วงปีใหม่อาจจะไม่ใช้พรกฉุกเฉินแล้วแต่อาจจะใช้พรบควบคุมโรคติดต่อมาบังคับใช้แทนส่วนกรณีนายกรัฐมนตรีขอเวลาประเมินสถานการณ์เจ็ดวันก่อนการพิจารณาว่าจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่ นายอนุทินระบุว่าที่ผ่านมานะครับมีการประเมินอย่างต่อเนื่องและลงพื้นที่ตรวจสอบในพื้นที่เสี่ยงต่างๆแบบเชิงรุกขณะที่กระแสข่าวที่มีประชาชนบางส่วนไปขอรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แต่กลับต้องเสียเงินเองว่าไม่เป็นความจริงหากใครเป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถไปขอรับการตรวจได้ทันทีครับ
ตอนนี้มีข่าวบอกว่า คนที่ไม่ได้อยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยไปขอรับการตรวจ เชื้อเนี่ย โรงพยาบาลไม่ตรวจให้หรือว่าต้องเสียเงินเองอันนี้เป็นเป็นข่าวไม่จริงนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้า คนที่ ผ่านไปสมุทรสาคร นะครับหรือว่าอยู่ในจังหวัดที่มี การพบผู้ติดเชื้อเนี่ย นะครับหรือมีมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอาการ นะครับเป็นไข้ที่เข้าข่าย ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยไปไปรับการตรวจได้เลยครับนะครับผมสั่งการให้ ให้หน่วยบริการสถานพยาบาลโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยได้ ทำการตรวจให้นะครับตามสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเรื่อง เงินค่าตรวจเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขไปเบิกสปสชเองนะครับไปรับการตรวจได้เลยแต่ขอให้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ส่วนทางด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่การคุมเข้มชายแดนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับว่าขณะนี้ได้สั่งให้เพิ่มกำลังทหารตามแนวชายแดนแล้วโดยยอมรับว่าด่านธรรมชาติมีจำนวนมากแต่รัฐบาลก็เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตาซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนด้วยส่วนจะต้องล็อกดาวน์แต่ละจังหวัดหรือไม่ขึ้นอยู่กับการประเมินของฝ่ายที่เกี่ยวข้องและนายกรัฐมนตรีในการตัดสินใจสำหรับประเด็นที่ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามานั้นส่วนตัวมีคำสั่งให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ขณะนี้ยังไม่พบว่ามีใครกระทำความผิดครับส่วนทางด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกระแสข่าวการขึ้นราคาหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่าจากการดำเนินการการตรวจสอบหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ซึ่งถือเป็นสินค้าควบคุมพบว่าราคาหน้ากากอนามัยขนาดนี้ยังมีเพียงพอแล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอนะครับถ้าไม่มีการซื้อกักตุนเป็นจำนวนมากซึ่งขณะนี้การผลิตหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ประเทศไทยมีทั้งหมดสามสิบโรงงานผลิตได้วันละสี่ล้านถึงห้าล้านชิ้นซึ่งควบคุมราคาที่ไม่เกินสองบาทห้าสิบสตางค์ส่วนหน้ากากอนามัยที่นำเข้าจากต่างประเทศจะมีการคำนวณราคาต้นทุนนำเข้าและบวกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาต้นทุนทางนี้หากฝ่าฝืนนะครับทั้งราคารวมถึงการกักตุนเกินกำหนดผู้ค้าจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ได้ให้กรมการค้าภายในและพาณิชย์จังหวัดดำเนินการติดตามการตรวจสอบราคาอย่างเข้มข้นแล้วหากประชาชนพบการจำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินกว่าราคาที่กำหนดสามารถโทรมาแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าครับ
การควบคุมราคานั้นจะมีความแตกต่างกันระหว่างสองประเภทนี้ที่ผลิตในประเทศไทยกับที่นำเข้าสำหรับที่ผลิตในประเทศไทยนั้นคุมราคาอยู่ที่ชิ้นละไม่เกินสองบาทห้าสิบ ซึ่งอันนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้มีการติดตามโดยตลอดนะครับส่วนหน้ากากนำเข้านั้นคุมราคาอยู่ที่ต้นทุนนำเข้า ทั้งหมด บวกกับไม่เกินร้อยละหกสิบของต้นทุนนำเข้าก็จะเป็นราคาจำหน่ายที่ควบคุมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ ชนิดแต่ละยี่ห้อแต่ละประเภทที่ต้องมีการตรวจสอบ
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจในวันนี้นะครับต้องจับตาคาดว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้ขยายวงกว้างไปอีกหลายจังหวัดนะครับรวมถึงในเรื่องของฝ่ายความมั่นคงที่ต้องหามาตรการการลักลอบเข้าตามแนวชายแดนช่องทางธรรมชาติส่วนต้องจับตาอีกนะครับเพราะว่าจะต้องดูว่าจะมีการยกระดับการรักษาในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างไรบ้างเพราะตอนนี้ถือว่าใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วที่ประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆต้องคอยจับตาผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงบ่ายครับช่วงนี้กลับที่ทางสถานีก่อนครับ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐวินทองย้อยพร้อมทีมข่าวเรานะคะ